สำบายดีเด้อพี่น้อง เพื่อนๆทุกคน มื้อนี้คนหากินตามป่าจะพาพี่น้องไปเดินป่าเด้อเอาหมาเข้าป่าเด้อพี่น้องเด้อ
มาผมตื้อหางเสียหน่อเนี่ย
耶，全不摸了，寂寞。
ตื้อจะนอมา
摸是吧？
用那个鸟。
你这这里啊，寂寞的啊。
这这
啊，你啦你啦，装哎，用鸟是吧？
พี่น้องเอ้ย ป่าไฟไหม้พี่น้องเอ้ย ห้อยหอยห้อยฟานห้อยหมูพี่น้องเอ้ย ห้อยฟานไปนี่พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย มาไล่ฟานเลยพี่น้องเด้อ มาไล่เลยพี่น้องลองเบิ่งว่า มันจะมานี่บ่ มายังไล่อยู่ไกลเด้อ มาไล่มาพี่น้อง
Chả như mà ốc khó xứ.
เขาตก
Một từ
อืม จะแบบโปร อยู่
lọt lọt là có đấy.
Nó nó
Là có lấy gì hay bây giờ?
Ừ.
ừ ừ nó làm
À, xong rồi.
To lấy con nè.
Ừ.
To lấy con nè.
Ừ.
Này, phải nhó nhó mò ha.
Lâu hả?
Lo ha.
Suối à, suối cấp bù à.
Ừ.
Cái cái nó to tê.
<laughs> Tỏ có chỉ tên một chữ nữa chỉ nữa.
Con nó
Tỏ yếu.
có thể to tê mà. Cái tê nó. Là cái nó cũng khó thứ. Ngon bé mà cái ôn bé lâu. Cái
Nó plong đó, plong là cái này được à này.
Lo plau thì mà lo phun trá chứ.
Nó不能plá, cho chỉ là bên nó chứ.
thì nó
Chú đó.
nó còn cổ quá.
Ừ.
Lo plau.
Plong đó.
Plau là con à.
Ừ.
<laughs>
Là cái gì nó điện.
Ừ, chỉ là mình plong chứ chỉ là plong lâu mà. Nhưng mà họ mới hết à?
Ừ, mình nhận là.
Thì à, cái cháu mua tàu nà tổng để hả?
Chỉ tôi tới.
Ờ, chỉ có tới. Tới nó ố chỗ.
Không cho khó lắm.
Thứ nào nữa bỏ bỏ này, sai khó mà, không khó là. Hảo.
Cho lo bố hiểu.
Chúng tôi cứ sao?
Có lo rồi chết tiền
Nó à, sao vậy?
nó. Cái tụi cháu sẽ tiền lấy cái gì?
Ừ.
Ờ. Cái khổ cái này.
Chỉ不能木这路khó mà.
Ô là
Chỉ
lấy nan đấy thì thấy chả cứ câu nó à một chút nó có từ nó chỉ lọc lông à cái cơ nó chứ à
lột lâuเลย
chỉ lọc lông lại
<laughs>
à lẻ quá
เลยแล้วขอเลยแล้ว
ừ
ท่อ
ô để chỉ cơ chứ
Có là ba ô cái ô để để gì mà hả?
ยอมแล้วพี่น้องเอ้ยเอาอ้นบ่ได้ซ้ำพี่น้องเอ้ยหอยหมูพี่น้องเอ้ยหอยหมูป่าพี่น้องเอ้ยพวกเรากำลังนำหอยหมูอยู่เด้อพี่น้องเด้ออันนี้กำลังนำหอยหมูพี่น้อง
พี่น้องเอ้ยเพิ่นเอามาเขาเล่าพูนพูนเด้อเพิ่นเพิ่นเด้อหั่นเพิ่นนำหอยหมูพี่น้องเอ้ยนำหอยหมูแต่พุ่นแต่พุ่นลงไปเตื้อนี่ลงไปเตื้อนี่มันจะไปลีอยู่แถวเราเตื้อนี่แหละมาเฮาอีหยังอยู่พุ่น พี่น้องเอ้ยเมื่อกี้นี้เขาเจ้า ก็ยิงฟานสามบาทพี่น้องเอ้ย เลือดเหี้ยแล้วพี่น้องเอ้ยเขาเจ้าก็ยังนำฟานอยู่ ว่าที่ได้หรือบ่ได้เพราะว่าเราแบ่งกันเป็น สองจุพี่น้องเอ้ย จุเราถือว่านำหมู จุหนึ่งจุที่เขาเจ้า หมาไล่ฟานไปหาเขาหั้นเขาก็ยิงฟาน เลือดซ่าแล้วเขาก็นำฟานอยู่ แบ่งเป็นสองจุ หมู่นี่ลงไปเตอนี่พี่น้อง อยู่เตอพุ่นนี่จะมีเหล้ามีเหล้าเลยมีปลาเหล้า ตึบ เราจะไปน้ำสั้นนี่เราจะไปน้ำสั้นนี่ลงไป ไปน้ำสั้นนี่ลงไปเอาไปลัดอยู่เตอพุ่น พี่น้องเอ้ยพอดีมาฮอดนี่ ก็เลยเห็นอันเห็บ เห็บตาปวกพี่น้องเลย นี่ นี่นี่เด้ พี่น้อง นี่ โอ้คือของผู้ชายแล้ววะ เขาจะเล่าเรื่องว่า คันผู้หญิงมาเห็นนี่ล้มเซ่อเด้เขาเว้าหั่น เพิ่นว่านะ นี่ ได้น้อยหนึงแล้วพี่น้องเลย นี่ดิพี่น้อง นี่ บ่ได้ยิงกันเลยก็ได้เห็ดตามพวกนี้แล้วก็ดีแล้วพี่น้องเลย พอมีอันไปอ้างเมียแล้วพี่น้องเลย นี่ คันบ่ได้จักน้อยๆนี่ เมียด่าได้พี่น้องเลย เรื่องเป็นไล่ไปช่วงป้านี่พี่น้อง นี่ เก็บไปอ้างเมียพี่น้องเลย หลายหลายพี่น้อง นี่ นี่อีกพี่น้องเลย นี่ อันนี้อีกนี่พี่น้อง งามพี่น้องเลย พอคาบแล้วได้พี่น้อง โอ้ยยังทางเหนืออีกพี่น้อง อันนี้ก็แม่นพี่น้องเลยมันเน่าเลยมันเกแล้วบ่เบิกเกแล้วพี่น้องเลยอุ้ย แมงอะไร โอ้งามๆพี่น้องเอ้ยน่ะพอครับแล้วพี่น้องเอ้ย
พี่น้องเอ้ย เพิ่นเอามาเข้าเล้าเนอะ อยู่ทางหน้า มันมีเล้าพี่น้องเอ้ย เพิ่นกำลังเอาหมาเข้ามาในเล้านี้ ว่าจะจวบหรือบ่จะได้ไล่หรือบ่ พวกเราฟังไปนำกันพี่น้อง แถวนี้นี่คันจวบนี่ต้องแล่นมานี่แหละเป็นแก้วคักๆพี่น้องเอ้ย มาเฮาเลยเด้อพี่น้องเด้อ มาไล่แล้วพี่น้องลองฟังพี่น้องลองฟังมาเด้อ ว่ามันจะไล่ตัวอิหยัง จะมีตัวสัตว์แล่นมาหาบ่มันบ่แม่นไล่สัตว์ติหรือว่าเสานะ ไล่กระรอกล้าๆบ่พี่น้องเอ้ย อย่ามันอย่ามัน บางเทื่อนี่กายแล้วบางเทื่อนี่หมูบ่อยู่เล้านี้แล้วพี่น้อง
มันบ่ได้กินแล้วพี่น้องเอ้ย หมาเห่าน้อยหนึ่งแต่ว่าบ่แม่นบ่แม่นไล่สัตว์ใหญ่ ไล่กระรอกละ บ่ได้ยิงบ่ได้กินเราก็กินน้ำเอา กินน้ำมีขนมอีกวุ้นนี่วุ้นมะพร้าวพี่น้องเสียงนก พี่น้องเอ้ย มื้อนี้นี่ สิให้พี่น้องได้เบิ่งคลิปได้ชมคลิปวิดีโอแต่เท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ เอามือจกป้นก็บ่ได้พี่น้องเอ้ย เพราะว่าบ่มีอุปกรณ์เด้ เอามือจกเอาก็บ่ได้ ก็เลยมา นำหอยหมูต่อ ก็บ่ได้อีกพี่น้อง บ่ได้ไล่อีกบ่จวบบ่ทันพี่น้อง บ่ทันมัน แล้วก็เลย บ่ได้ยิงหยัง ได้ยิงฟานอยู่แต่ว่า บ่ได้พี่น้องเอ้ย ถือว่าไว้โอกาสใหม่โอกาสหน้าครั้งหน้าเนาะ เราจึงสิพาพี่น้องไปเดินป่าอีกซอกไล่อีกพี่น้องครับ ถือวันนี้ก็จะ เอาเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย